ไหน
มาแวะซื้อทุเรียน
ไม่นะ
ขายเห็นลูกทุเรียน โอ้ยทุเรียนลูกนี้200พอดีเลย เนื้อดีดีค่ะ เนื้อดีดีนะ น้องเขากำลังแกะให้อยู่ ตอนนี้ทุเรียนไม่ค่อยแพงแล้วค่ะกินได้
ประมาณ 2 โลใช่ไหมคะ เอ้ยไม่ใช่สิประมาณ
เนื้อดีมากเลยเนาะภูใหญ่
2 วันสุก แต่ว่าขอดูเนื้อหน่อยนะนิดนึงได้ไหม เฮ้ยแต่ว่าได้แล้วล่ะเนี่ย2 วันน่ะ
ดูแกะเนื้อก่อน
ที่เพราะว่าไม่ได้ทำน้ำยาให้นะ
น้องเขาแกะเนื้อเก่ง
เพราะว่าไม่แน่ใจว่า อ่ะหนึ่งลูก เอากี่ลูกเอ่ย
ภูมันใหญ่นะ มีแต่เนื้อล้วนๆเลยเนาะทุเรียน
ไอ้พวกนั้นมันแข่งเลยเจ๊ พวกนั้นมันแข่งใช่ไหม
อันนี้ยังไม่แข็ง ตุ้งใส่หมดแล้ว
น่ากินมากเลยนะทุเรียนอร่อย ชอบกินมากเลยทุเรียนตอนนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพงมากแล้ว <laughs> แต่ก่อนไม่ค่อยกล้าซื้อมันแพง
ราคากำลังพอฟังเลย
ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะ แกะไว้ก็เยอะ มาแวะซื้อลูกหนึ่งค่ะ กินหลายลูกก็ไม่มีตะตัง <laughs> ลูกหนึ่งก็ตก200แล้ว นี่ของยายไก่ซื้อนะโฟมเนี้ย
ได้ไหมนี่ ประมาณนี้
อันนี้ของยายไก่ซื้อนะโฟมเนี้ย
ลูก น้ำยังไม่หมดเลยลูก
มาดูเนื้อทุเรียนกันจ้า ให้น้องเขาแกะให้เลยไม่ต้องไปแกะเอง ขายเยอะมากเลยทุเรียน สวย โอ้โห สวยมากเลย เก็บตังค์ไว้200 <laughs> น่ากิน ภูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่างนั้นเนี่ยขายเป็นโลใช่ไหม
ค่ะเป็นโล
น้องที่จับ
โลเท่าไหร่อย่างนั้นอะ โลละ
โลเนื้อล้วน350จ้ะประมาณ3
อ๋อ เนื้อล้วน 350
วันหยิบเองได้
อ๋อ อันนี้ก็ภูใหญ่เนาะ
เอาวันสองวันก็พอแล้ว
ลูกนี้200ได้หลายภูอยู่นะ
อีกลูกใช่ไหมคะ
นึกว่าจะไม่เอามาขายแล้ว
อุ้ยเอามาทุเรียนมันยังไม่แก่ไม่กล้าให้เข้าปาก
เห็นรถเมื่อกี้เห็นขายวันเดียวเองเราก็ตกใจว่าเอา มันหายไปไหนหมดแล้ว
ภูเบิ่มเลยเนาะ
ตายทั้ง
ภูใหญ่ๆ
มันเยอะมากนะใช่ไหมแล้วมัน
ใช่ เราก็เลยเห็นเมื่อวานขี่รถผ่านมาอ้าว
หมด
เขาเอาลงพอดีเลย
เนื้อกำลังกินเลยนะ
คิดหนักแล้วนะว่าจะไปเอาที่ไหน
เนื้อกำลังกินเลยอร่อย200ก็ได้หลายภูอยู่นะ
ชอบไหมเนี่ย ได้อยู่ตรงนี้สวยอยู่นะเปลือกบางด้วย
เปลือกบางเนาะ
ค่ะ ช่างเลยนะ เบิ้ลน้องเขาช่างเลยนะไม่ต้องแกะไม่ต้องผ่า
เขาจะส่งกลับบ้านนะ
ใส่ถุงพลาสติกห่อเขาจะไปกลับบ้าน นี่ อ๋อเดี๋ยวใส่ให้ อันนี้มันหาเสียคู่
เอาเน่า
เดี๋ยวแทนให้ค่ะหนึ่งภู
ไม่เป็นไรค่ะทุเรียนเราเยอะ
ทุเรียนเราเยอะ
ใช้ถุงนี้เลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะโอ้ยให้เยอะเลยขอบคุณมากค่ะ
แถมอัมเบลเลอร์เลยโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะร้านนี้
อืม เสียนิดเดียวแถมอันเริ่มให้เลย มันจะเสียตั้งแต่ปูนั่นน่ะ
อ๋อถ้าส่งกลับบ้านนี้คัดให้ใช่ไหม
คัดให้ค่ะเอากะไปสุกที่บ้านเลยกี่วันเราส่งไปรษณีย์บ่อย
เออ เออ เออดีเนาะ
ลูกค้าที่เราแบบส่งไปรษณีย์ให้กลับบ้านก็เยอะค่ะ
จ้าจ้า เสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วค่ะ200 บาท
เยอะมาก
เยอะมากเลยเดี๋ยวมันกินใหม่
โอ้ยตั้งตรงๆ
ให้ตังค์แล้ว
ป้านี่มาจากไหนใต้เหรอ
ได้ค่ะชุมพรแต่ว่าสวนเนี่ยเนื้อดี
อืม
ขอบคุณค่ะอาช่างให้น้อง3 โล
<laughs> ขอบคุณนะคะ ไปแล้วได้เยอะเลย
ไม่ใส่ถุง
สวยๆงามๆ
โอ้ไปโลแคมพูมา